เอาเป็นเด้พ่อใหญ่คือได้ดมยาแล้วเดี๋ยวนี้
เป็นลมแล้ว
ฮะ
เป็นลมแล้ว
ยายังมามาเบิ่งแหน่มาเบิ่งแหน่
ยามมองกลางไว้ทอง
ไหน
เขากล้วยท้องบ่
โอ้โห
ยี่ห้อไม่จริง
ถ้วยถ้วยถ้วยทองเนี่ย
อย่ามองอย่ามองยังก่อนพ่อใหญ่
กล้วยท้องว่าเนาะ
อย่ามองตากล้วยทองมีอยู่
เฮ็ดมาใหม่อีกด้วย
เป็นลมไป
ยังไหวอยู่พ่อใหญ่ยังกลมน้ำเล็กน้อยไหวอยู่เดี๋ยวนี้
โอ้ค้านไปเลยละ
บ่ คุกไปข้านไปแล้วเนาะอู้ เด้อพี่น้องเลย เก็บสตรอเบอรี่อยู่ประเทศอิสราเอลนะครับเด้อ มึงพ่อใหญ่พ่อใหญ่มาได้ปีแล้วกับพ่อใหญ่นี่
เขายี่สิบปีแล้ว
เขายี่สิบปีแล้ว
อืม
เคยได้ยินข่าวว่าสิเมื่อไว้ไว้นี่
เออไหวแล้ว
อีกเดือนสองเดือนนี่ก็เมื่อเนาะ
อืม
เมื่อตัวพ่อใหญ่เมื่อยแล้วเนาะ
เหนื่อยแล้ว เบียร์แล้ว
โอ้ยพ่อใหญ่เราตาบดีเด้อพี่น้องเลย พ่อใหญ่เราตาบ่ค่อยดีครับ เจ๊ไปเสร็จแล้ว บ่ได้เงินเขาเนาะพ่อใหญ่เนาะ
อืม
ป้อนมุมมือไปแล้วว่ะ
ผมหมุนกันไปเนาะ
เมื่อวันได้รับเงินผู้เฒ่าเลยบ่นี่
อืม
ฮะ
กาบาอยู่ ไม่เก็บเดียวเหรอ
ใส่ยืนขึ้นเบิ่งก็ดูพ่อใหญ่ยืนให้พี่น้องคนเบิ่งดู
อืมเห็นได้เลย
โอ้ย หลังขดหลังงอแล้วโอ้ยปานกุ้งบัดนี้ ใส่สุดปานสิไปขับแท็กซี่แต่พ่อใหญ่ ฮะ
โอ้ยคือกุมนั้นน่ะ
สุดนั่นก็
นั้น
สุดกำนัน
อืม
โอ้ นี่บ่อันที่เขาว่ากำนันสัวนี่โอ้นี่ละเนาะ
เออ
เนี่ยพี่น้องพ่อใหญ่พ่อใหญ่เรา เก็บสตอพูดอ่ะ แล้วเราต้องเนียงเหรียญก่อนได้พูดอ่ะ <laughs> จนซ้ำของเขาหมดนะพ่อใหญ่น่ะก็ได้ นี่ที่เราเก็บครับ ทางนี้ก็น้องพ่อใหญ่อยู่ดอกครับนี่ นี่น้องพ่อใหญ่อยู่ พ่อ พ่อใหญ่เห็นเมียอายุจักปีแล้วครับนี่ปีนี้
อืม
สี่สิบเก้า
ที่ ที่เก้าครึ่ง
สี่สิบเก้าครึ่ง
อืม
อีกครึ่งนึงเอาไปใส่
เป็นยังได้หอด
ท่านนายวัดอื้อว่าเนี่ยไหม โอ้ยสุดเทศงานเพิ่นก็ได้เนาะ น้องเอ้ยพูดอ่ะ เต็งตู
ไม่ใช่เปียกที่ไม่สงไข่เออตรงนั้น
เน็กไทเราเปียก
ไม่ใช่เปียก ที่น้ำหมดที่ไหน ไม่ถอดไม่ใช่ออกเลย
ถอดทิมไว้เนาะเน็กไทก็ได้โอ้เจ้าก็บอกออกให้เขาเนาะโฟมก็ได้พวกนี้ ฮ้อนครับพี่น้องเอ้ยมือนี่
สามแปดองศาเลยนะ
ฮะ
สามแปด
สามสิบแปดองศา
อืม
ครับเออ คุณ จะตัวก็แดงๆช้ำๆพี่น้องเอ้ย นี่ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ หวานอยู่บ่พ่อใหญ่นี่ซิมให้เพิ่นเบิ่งแหน่เป็นหยัง กินให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งแหน่เป็นหยัง
กินไม่แขว
ฮะ
ไม่แขว
โอ้ไม่เขียวกันหน่วยสุกดอกพ่อใหญ่มันเป็นหน่วยดิบ
เมื่อไหร่ไม่ให้ไม่รุ่นกินไหม
ฮะ
ไม่รุ่น
โอ้ยอันนี้เล่ากับน้องเจ้า ว่าจะขี่ดอก พี่ใส่เล่าน้องเจ้าอยู่ น่าก็ได้ มาพี่น้องเอ้ย มาเบิ่ง ปลาสตอเบอรี่ปลาหนึ่งนะครับนี่ หลายปลาด้วยครับเป็นร้อยไร่หมดแล้วครับนี่
การทำบ้านรวยดิ
ฟังทางผู้นี่ครับ
การทำบ้านรวยดิ
ฟังทางไก่ นั่นครับคันเฮ็ดอยู่บ้านก็รวยแล้วพ่อใหญ่ แต่ขันบ่มากกับบ่ฮู้วิธีนะเนาะ
อืม นี่เป็นว่าจะมันได้มั้ง
ฮะ
ที่เป็นว่าจะมันดอก
มีมีแต่สวนอ้อยสวนมันแล้วบ้านเฮา เมื่อบ้านไปเทียจังก่อพ่อใหญ่นี่บอกพี่น้องเพิ่นแหน่
โอ้ยขี่มาเห็นว่าขี่ประมาณนี้นะ
ซื้อมาเล็กน้อยขี่อ้อมบ้าน
เรา เราไปหาบาทสิบบาทบ่
เที่ยวละห้าบาท
อืม
อืม มันขี่ได้อยู่บ่ล่ะ
ขายขี่ไปจะสั่งขี่เนาะ
โอ้โหแต่สร้างขี่ได้ว่าได้ไหมโอ้เนาะ ผมบ่ฮู้เนาะพ่อใหญ่ว่ามันขี่ได้ก็ได้มันสิคุ้มบ่ล่ะ
ไม่ไม่เต็มมันนี่หรอ
เออบ่ได้เติมอยู่มาตัวจักบาทพ่อใหญ่มา
ตัว เจ็ดแปดพันนึง
ฮะ
เจ็ดแปดพันมามา
ซื้อน้ำผู้ใด
อย่างที่บ้านแถวบ้าน
โอ้
มาจาก
บ่ไปซื้อน้ำมันพ่อใหญ่เฉลิมพล
บ่บ่ เขาหลายอย่าง
ฮะ
หลายไปหาบ้าน
บ่ ว่ามีแต่สร้างแม่นบ่ เจ้าเจ้าเจ้ามาแต่จังหวัดใดก่อนพ่อใหญ่
แถวพุ่นน่ะ แถวพุ่นน่ะทางสุรินทร์พุ่นละ
ฮะ แถวสุรินทร์
อือ
ว่านี่แม่ แต่ว่ามาแถวโคราชแถวยังบ่คือดอกเว้ย โอ้สิบ่กินให้เพิ่นเบิ่งจักหน่อยนี่บ่พ่อใหญ่
อืมกินไปลงกินไปลง
ฮะ
กินพอกินไปลงดิ
กินบ่ลง
อิ่มเขาอยู่เขาอิ่มเขาอยู่
โอ้ ได้ได้หยังกินข้าวพ่อใหญ่มื้อนี้
โอ้ต้มปลาตำแตง ทอดชีส
โอ้ เอ้าทอดซีนยังกินน้ำเด็กน้อยได้อยู่ติเดี๋ยวนี้
กินได้รีดตัวดิ
ฮะ
รีดตัว
บ่แม่นทุบติ
รีดตัวดิ
ฮะ
ยำไม่รีดตัวเลย
ลืดเอา
อืม
โอ้ เผื่อว่ามันเจ้าอันนั่นยังก่อนล่ะบดเอา